งานของผู้ตัดสินถือว่าเป็นงานที่มีความรับผิดชอบสูงทั่วโลกแต่พวกเขาไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ เพราะต้องตัดสินตามกฎอย่างไรก็ตามบ่อยครั้งในโลกของฟุตบอลผู้ตัดสินทำผิดพลาดและความผิดพลาดเหล่านั้นอาจส่งผลต่อผลการแข่งขันผมจะเล่าให้คุณฟังเกี่ยวกับความผิดพลาดของผู้ตัดสินที่น่าขันที่สุด ซึ่งหลังจากนั้นมุมมองของคุณจะไม่มีวันเหมือนเดิม อีกต่อไปในฟุตบอลโลกปี 2010 เยอรมนีพบกับอังกฤษทีมเยอรมันเริ่มเกมด้วยความมั่นใจและขึ้นนำ 2-0 ภายในนาทีที่ 32 จากคู่หูโคเซ่และโพโดนสกี้ทีมอังกฤษสามารถตีไข่แตกได้1ลูกจากอัฟสันแต่เพียง1นาทีต่อมาก็เกิดเหตุการณ์ที่เรายังจำได้จนถึงทุกวันนี้ในการโจมตีของอังกฤษอีกครั้งลัมพาร์ดเข้าถึงบอลและชิปมันข้ามนอยเออร์ก่อนจะทำประตูได้ อย่างไรก็ตามทั้งผู้ตัดสินหลักอย่างฮอเก้ลาริออนดาและทีมผู้ตัดสินชาวอุรุกวัยของเขาไม่ได้ให้ประตูโดยตัดสินว่าบอลยังไม่ข้ามเส้นประตูไปทั้งหมดใครจะรู้ว่าผลของเกมนี้จะเป็นอย่างไรถ้าผู้ตัดสินไม่ทำพลาดอย่างน่าหงุดหงิดนี้สุดท้ายเยอรมันเอาชนะอังกฤษไป 4-1 เกมนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการพูดคุยเกี่ยวกับการใช้วิดีโอรีเพลย์ฟุตบอลโลกปี 2010 เต็มไปด้วยข้อผิดพลาดของผู้ตัดสินและมันไม่ได้เกี่ยวกับประตูที่ไม่ได้รับการอนุญาตเท่านั้นในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระหว่างสเปนและเนเธอร์แลนด์ไนเจลเดยองกองกลางชาวดัตช์ได้เตะสูงเข้าที่หน้าอกของชาบีอลอนโซในจังหวะหนึ่งนักเตะชาวสเปนล้มลงทันทีและเริ่มบิดตัวด้วยความเจ็บปวดขณะที่ผู้เล่นคนอื่นๆต่างก็งุนงงว่าทำไมถึงมีการเล่นที่ประมาทและรุนแรงขนาดนี้อย่างไรก็ตามผู้ตัดสินฮาวเวิร์ดเว็บกลับให้ใบเหลืองกับนักเตะที่เล่นแบบกังฟูคนนี้เท่านั้นไม่ชัดเจนเลยว่าเขาต้องเจออะไรถึงจะได้ใบแดงตรงถึงกระนั้นสเปนก็ยังชนะรอบชิงชนะเลิศในช่วงต่อเวลาไป 1-0 ฤดูกาลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2017-18 จะถูกจดจำโดยแฟนฟุตบอลไปอีกนานไม่เพียงแต่เพราะการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นแต่ยังเพราะข้อผิดพลาดของผู้ตัดสินครั้งใหญ่หลังจากที่นัดแรกระหว่างยูเวนตุสและเรอัลมาดริดจบลงด้วยความพ่ายแพ้ 0-3 นอกบ้านมีน้อยคนที่จะเชื่อว่ายูเวนตุสจะมีโอกาสคัมแบ็กแต่ในการแข่งขันนัดที่ 2 ทีมอิตาลีได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถของพวกเขายูเวนตุสทำ3ประตูส่งเกมไปสู่ช่วงต่อเวลาอย่างมีประสิทธิภาพแต่ในช่วงสุดท้ายของการแข่งขันในนาทีสุดท้ายเบนาเตียได้ทำฟาววาสเกสในกรอบเขตโทษของตัวเองผู้ตัดสินไมเคิลโอลิเวอร์ชี้ไปที่จุดโทษการให้จุดโทษเองนั้นก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันแต่ผู้ตัดสินกลับให้ใบแดงไม่ใช่กับผู้เล่นที่ทำฟาวแต่ให้กับบุฟฟอนที่ได้ตะโกนใส่ผู้ตัดสินด้วยความโกรธใช่แล้วจีจี้อารมณ์ร้อนเกินไปแต่ใครจะกล้าให้ใบแดงตรงกับตำนานฟุตบอลเพียงเพราะการพูดโต้แย้งในช่วงทดเวลาของรอบก่อนรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกหลังจากการคัมแบ็กอันน่าทึ่งตอนนี้เรารู้แล้วว่าใครไมเคิลโอลิเวอร์เพื่อนๆคิดว่าผู้ตัดสินควรทำอย่างไรแสดงความคิดเห็นกันได้เลยย้อนกลับไปในปี 2010 แต่คราวนี้ไม่ใช่ฟุตบอลโลกแต่เป็นลีกบุนเดสลีกา 2 การแข่งขันระหว่างดุยบวกและแฟรงก์เฟิร์ตไม่ได้มีความสำคัญเป็นพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากเกมนั้นเป็นฝ่ายเดียวล้วนๆจนถึงนาทีที่ 82 ก็อยู่ที่ 4-0 เป็นฝ่ายเจ้าบ้านแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าสนใจที่สุดของการแข่งขันขึ้นคริสเตียนทิปเฟิร์ดได้รับบอลและยิงจากขอบเขตโทษบอลชนคานและกระดอนกลับเข้าสู่สนามเกมควรจะดำเนินต่อไปแต่กลับไม่เป็นเช่นนั้นผู้ตัดสินมาร์คฟริตให้เป็นประตูทั้งที่ประตูนั้นไม่เคยเกิดขึ้นดุยบวกถล่มแฟรงก์เฟิร์ต 5-0 และผู้ตัดสินในนัดนั้นกล่าวภายหลังว่า พูดตรงๆผมเองก็ไม่เห็นเหตุการณ์ชัดเจนนักเลยเชื่อความคิดเห็นของไลน์แมนและเขาพูดอย่างชัดเจนว่ามันเป็นประตูก็แค่เล่นแบบเผื่อไว้ก่อนก็ว่าได้ ดวงตาของพวกคุณอยู่ที่ไหนกันครับท่านผู้ตัดสิน ในช่วงต้นปี 2005 ในช่วงนาทีสุดท้ายของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างท็อตแนมและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปโดรเมนเดสกองกลางของสเปอร์สทำประตูด้วยการยิงจากคอรึ่งสนามรอยแคโรปล่อยให้บอลลอดใต้ตัวไป และจากนั้นก็พุ่งตัวกลับไปควักบอลจากหลังเส้นประตูโชคดีสำหรับเขาผู้ตัดสินมาร์ค คลัตเทนเบิร์กคลาดกลาดเหตุราดนี้ไม่ได้ให้เป็นประตูและสั่งให้ทั้งสองทีมเล่นต่อไป เกิดการโต้เถียงกันมากมายแต่เป็นความผิดหวังอย่างยิ่งสำหรับท็อตแนมเพราะการแข่งขันจบลงด้วยผลเสมอ ในฟุตบอลโลกปี 2006 โครเอเชียและออสเตรเลียเล่นเกมที่น่าตื่นเต้น ซึ่งจบลงด้วยผลเสมอ 2-2 อย่างไรก็ตามบุคคลสำคัญของเกมนี้กลับเป็นผู้ตัดสินเกรแฮมโพลผู้ตัดสินชาวอังกฤษที่ในขณะนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ตัดสินที่ดีที่สุดในโลกทำผิดพลาดอย่างน่าประหลาด ซึ่งยังคงถูกล้อเลียนจนถึงทุกวันนี้ในนาทีที่ 63 โพลได้จากใบเหลืองให้กับโจซิชชิมูนิตนักเตะโครเอเชียผู้ขัดแย้งจากการเล่นที่รุนแรงแต่เขากลับไม่ใส่ใจและเกมก็เล่นต่อไปในนาทีที่ 90 ชิมูนิตทำฟาวล์อีกครั้งและโพลวิ่งเข้ามาหาเขาแจกใบเหลืองที่ 2 แต่เกมกลับดำเนินต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 3 หลังจากการโต้เถียงชิมูนิตได้รับใบเหลืองที่ 3 ซึ่งในที่สุดก็กลายเป็นใบแดงผู้ตัดสินพยายามอธิบายการกระทำของเขาในภายหลังแต่คำกล่าวที่ว่าเขาไม่สามารถตามนักเตะได้ทันเพื่อต้องการพูดคุยทำให้เกิดความสับสนยิ่งกว่าเดิม ฝรั่งเศสและไอร์แลนด์ลงเล่นเพลย์ออฟ 2 นัดที่ยอดเยี่ยมเพื่อชิงตั๋วไปฟุตบอลโลกที่แอฟริกาใต้อย่างไรก็ตามการแข่งขันครั้งนี้จะไม่ถูกจดจำในเรื่องฟุตบอลแต่เป็นข้อผิดพลาดของผู้ตัดสิน ฝรั่งเศสชนะนัดแรก 1-0 นอกบ้านแต่ 90 นาทีของนัดที่ 2 ในปารีสเป็นของทีมไอร์แลนด์โรบี้คีนทำประตูในนาทีที่ 33 ทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษแต่ในนาทีที่ 103 ความหวังทั้งหมดของทีมเยือนก็พังทลายหลังจากการเปิดบอลเข้าเขตโทษบอลมาถึงเท้าของเทอรี่อองรี ซึ่งเจตนาใช้มือช่วยควบคุมบอลก่อนที่จะจ่ายให้กันลาสทำประตู วิลเลียมยิงไม่พลาด ไม่ว่าทีมไอร์แลนด์จะประท้วงมากแค่ไหนผู้ตัดสินมาตินแฮนสันก็ไม่เปลี่ยนใจทุกคนเห็นการแฮนด์บอลไม่ว่าจะเป็นนักเตะแฟนบอลหรือผู้ชมทางทีวีแต่สุดท้ายฝรั่งเศสก็ได้ไปฟุตบอลโลก การแข่งขันนัดที่ 31 ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษปี 2014 ระหว่างเชลซีและอาร์เซนอลก็ไม่รอดพ้นจากข้อผิดพลาดของผู้ตัดสินเช่นกัน นัดนี้เป็นหนึ่งในเกมที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของอาร์เซนอล เชลซีถล่มอาร์เซนอลด้วยการยิง 6 ประตูโดยที่อาร์เซนอลไม่สามารถทำประตูได้เลยแต่มีหนึ่งช่วงเวลาที่ควรกล่าวถึงด้วยสกอร์ 2-0 ผู้ตัดสิน Andrei มาริเนอร์ให้จุดโทษกับเชลซีเนื่องจากการทำแฮนด์บอลซึ่งเป็นการตัดสินที่สมเหตุสมผล อย่างไรก็ตามผู้ตัดสินชาวอังกฤษกลับให้ใบแดงแก่กองหลังคีแรนกิฟซึ่งไม่ได้อยู่ในกรอบเขตโทษเลย ความจริงคือผู้ตัดสินได้สับสนระหว่างกิฟกับอเล็กออกซ์เลดแชมเบอร์เลนซึ่งเป็นคนที่ทำแฮนด์บอลจริงๆ ในความพยายามจะป้องกันการยิงของเอเดนอาซาแม้แต่อเล็กจะเข้าไปบอกผู้ตัดสินว่าเขาเป็นคนทำแฮนด์บอลไม่ใช่กิฟแต่ก็ไม่ช่วยอะไร